สวัสดีค่ะ ลูกเพจทุกท่านค่ะ คุณลูกค้าที่น่ารักที่สุดของแอนเลยนะคะ วันนี้ค่ะแอนจะพามาดูแคมเปญดีๆ แล้วก็รถนะคะที่ขายดีในช่วงนี้ฮิตฮอตกันเลยทีเดียวค่ะ ขายจนไม่มีรถเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะมาด้วยแคมเปญนะคะ ก็คือถ้าเป็นด้านหลังของแอนเนี่ยลูกค้านะคะ จัดเป็นโปรโมชั่นดาวน์เพียง 9,900 บาทนะคะ ชุดแต่งรอบคันจุกๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ค่างวดผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าได้บัตรน้ำมันมูลค่า 10,000 บาทนะคะ สามารถเติมฟรีๆไปเลยนะคะ 10,000 บาทจุกๆ ได้ที่ปตท.ทั่วประเทศเลยนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ เราเซ็นสัญญาถึงบ้านส่งมอบรถถึงที่นะคะ และเราดันทุกคันนะคะ สู้ทุกเคสช่วยคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะสามารถที่เบอร์ 081 ค่ะ 876 4968 นะคะ ด้านล่างจะทิ้งไว้หรือกดคลิกลิงก์นะคะ ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ